กระเป๋าสตางค์ซิปรอบจะมี 2 รุ่นนะคะ ใบกลางและใบยาวนะคะ ใบกลางเป็นรุ่น limited ที่พินทำมาในปีนี้ ใครที่เกิดวันศุกร์พินแนะนำกระเป๋าสตางค์ใบสีน้ำเงิน สีน้ำตาล สีเขียว และกระเป๋าสตางค์ใบสีแดงค่ะ กระเป๋าสตางค์ทั้งหมด 4 สีนี้นะคะ จะเป็นสีที่พินแนะนำสำหรับใครที่เกิดวันศุกร์ โดยเฉพาะกระเป๋าสตางค์ใบสีเขียวนะคะ กระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขไม่ต้องเสียเวลาหาของมงคลใส่ด้านในกระเป๋าสตางค์อีกเลยก็ได้นะคะ เพราะมีให้ครบ ซึ่งพุทธคุณด้านในเป็นวิธีการปั๊มจมลงทองนะคะ พินขออนุญาตจับให้ดูนะคะ เป็นการปั๊มลึกลงไปที่ผิวของกระเป๋าสตางค์เลย ซึ่งหนังเป็นหนังเกรดพรีเมียมนะคะ การปั๊มจมลงทองนะคะ จะทำให้พุทธคุณติดแน่นฝังจมนานใช้ได้คุ้มทนนานหลายปีมากๆเลย มีเลข 4289 และ 6395 ด้วยนะคะ ประโยชน์ใช้สอยของเขาก็ครบค่ะ สามารถใส่ธนบัตรได้ทั้งสองฝั่ง มีช่องใส่เงินเหรียญเป็นรูปแบบซิปนะคะ ด้านข้างมีช่องใส่บัตรทั้งสองฝั่งเลย และมีช่องสำหรับใส่เอกสาร ซึ่งช่องสำหรับใส่เอกสารนะคะ จะมีทั้งด้านในและด้านนอกของกระเป๋าสตางค์ค่ะ สายคล้องถอดเก็บได้ด้วยนะคะ สายคล้องนะคะจะมีพุทธคุณของยันพระศิวลีและเลขปุสมเฝ้าทรัพย์เป็นวิธีการยิงเลเซอร์ค่ะ พินขออนุญาตถอดสายคล้องให้ดูนะคะ ช่วงนี้ยังมีส่วนลดอยู่นะคะ ซึ่งส่วนลดจะหมดแล้วนะคะสำหรับล็อตนี้ใบนี้ 899 บาทนะคะ เข้าไปดูส่วนลดในตะกร้าได้เลยนะคะ